สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไปตกปลานะคะ ข้ามวันข้ามคืน ปีเก่ายันปีใหม่เลยนะคะ ก็ตกเป็นปีๆกันเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ คิดถึงครัวแล้วค่ะ กลับมาแล้วนะคะแม่มี่ก็เอ่อจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรกันนั้น ตามเข้ามาดูกันเลยค่ะ พิเศษต้อนรับปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ต้อนรับปีใหม่ค่ะ แล้วก็วันพิเศษนะคะของครอบครัวเราวันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำจิ้มหมูกระทะกันค่ะ น้ำจิ้มหมูกระทะสูตรซอสนะคะของแม่มี่ก็ทำง่ายๆตามสไตล์แม่มี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็น นี่นะคะ พริกขี้หนูนะคะแม่มี่ใช้พริกขี้หนูนะคะใครชอบเผ็ดไม่ชอบเผ็ดนะคะสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่นี่ก็ลดจำนวนปริมาณพริกลงนะคะอันนี้สามสิบเจ็ดเม็ดเบาๆนะคะ ในส่วนนี้กับ กระเทียมเจ็ดกลีบแล้วก็รากผักชีสองกลีบแม่มี่จะเอาไปตำก่อนนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของซอสนะคะ ซอสแม่มี่จะใช้ซอสโรซ่านะคะอันนี้แม่มี่บอกเป็นยี่ห้อเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นสูตรของแม่มี่เองนะคะนั่นก็คือซอสมะเขือเทศตราโรซ่านะคะอันนี้แม่มี่จะใช้อยู่ประมาณสี่ร้อยกรัมนะคะขวดนี้หกร้อยนะคะแม่มี่ใช้สี่ร้อยนะคะ แล้วก็ซอสพริกนะคะศรีราชานะคะไฮคิวนะคะอันนี้ขวดนี้หกร้อยนะคะหกร้อยเจ็ดสิบกรัมแม่มี่จะใส่หมดเลยนะคะอันนี้เราจะทำเผื่อเก็บเอาไว้ทานวันอื่นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะซอสพริกเอ่อศรีราชานะคะศรีราชามันจะมีเผ็ด เผ็ดมากแล้วก็ เผ็ดปานกลางนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะมีเผ็ดมากกับเผ็ดปานกลางนะคะปริมาณสองร้อยห้าสิบกรัมอย่างละหนึ่งขวดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือซอสพริกไฮคิวนะคะ เราจะใช้ ปริมาณซอสพริกนะคะ เท่านี้นะคะ ส่วนซอสมะเขือเทศเราจะใช้ สี่ร้อย กรัม ก็คือจะอยู่ประมาณ เท่านี้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นงาขาวคั่วค่ะ อันนี้งาขาวคั่วหนึ่งขีดเราอาจจะใส่ไม่หมดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่นะคะ ครึ่งขีด อันนี้แม่มี่คั่วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปริมาณหนึ่งขีดแม่มี่คั่วหมดเลยนะคะ ต้นหอมผักชีซอยนะคะ อย่างละหนึ่งต้นค่ะ อันนี้เราเอาไว้โรยหน้าทีหลังนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ อันนี้ปริมาณแก้วเท่านี้ก็คือสิบช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ซอสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือตัวนี้ปริมาณหนึ่งช้อนชาก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็เราจะเติมกันทีหลังนะคะ เราจะสู่เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ เดี๋ยวรอเอ่อพริกกับ กระเทียมไปตำแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ พริกของเราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการผสมเครื่องกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นซอสที่ผสม อ๋อแล้วไม่เคี่ยวนะคะ เป็นซอสสดนะคะ เขาเรียกว่าซอสสดนะคะ เป็นสูตรที่อ๋อแม่มี่ก็ ทำมาทานมาหลายปีแล้วค่ะ เราจะอ๋อไม่ค่อยออกไปซื้อนะคะ เราจะทำทานกันเองค่ะ แล้วก็สามารถเก็บเอาไว้ในตู้เย็นได้นานเป็นปีเลยนะคะ เกือบปีนะคะ อันดับแรกนะคะ แม่มี่จะขอใส่เอ่อซอสพริกลงไปก่อนนะคะ ไฮคิว ฟึบหมดขวดเลยนะคะ ปวดแขนด้วย แม่มี่เตรียมน้ำไว้หนึ่งแก้วนะคะ เผื่อเสียดายซอสนะคะ โอเค ซอสเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ แม่มี่จะใส่น้ำตาลค่ะ แมบ น้ำกระเทียมดองนะคะ ครึ่งแก้วนะคะ ไปก่อนห้าช้อนโต๊ะนะคะ เราจะคนให้น้ำตาลละลายค่ะ เพื่อนๆจะถามว่าจะท้องเสียไหม รับรองนะคะ สูตรแม่มี่ท้องไม่เสียนะคะ ตามด้วยซอสพริกค่ะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ศรีราชานะคะ เผ็ดกลางแล้วก็เผ็ด เผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดมากนะคะ ใส่หมดขวดเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำง่ายๆเลยนะคะ ถามว่าสูตรนี้มาจากไหนนะคะ สูตรนี้มาจากเอ่อของแม่มี่เองค่ะ ทำมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยที่หมูกระทะเริ่มแรกนะคะ ที่ เอ่อมีหมูกระทะมานะคะ ก็หลายสิบปีแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ สี่ร้อยกรัมนะคะ เราจะใส่ไปเลยค่ะ มันก็จะออกยากนิดนึง อุยตายละแขนแม่มี่ ร่วงแน่ พอดีแม่มี่ไม่อยากเลอะซอส นี่นะคะ เราจะใส่กันแบบนี้เลยค่ะ ทำไปชิมไปนะคะ ไม่เข้ารสแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเติมกันนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะแม่มี่จะใส่ลงไปเลยนะคะ จริงๆแล้วครัวแม่มี่ทำง่ายๆค่ะ เกลือนะคะแม่มี่ใส่ไปก่อนครึ่งช้อนนะคะ อืมใส่ไปเลยหนึ่งช้อนแล้วกันค่ะ นี่นะคะแม่มี่จะขอคนส่วนผสมซอสทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ น้ำต้มสุกนะคะแม่มี่จะใส่ไปประมาณครึ่งแก้วนะคะ น้ำต้มสุกปล่อยให้เย็นแล้วนะคะ จากนั้นพริกนะคะ พริกกระเทียมสามสิบเอ็ดเม็ดแม่มี่จะใส่ก่อนนะคะ ไปเบาๆค่ะ ครึ่งนึงนะคะ นี่นะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นแม่มี่ก็จะขอชิมนะคะ ชิมซอสนะคะ โอเค ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดลดประมาณเท่านี้ก็ได้นะคะ พริกเราเติมทีหลังนะคะ แล้วก็ความหวานนะคะ แม่มี่จะขอเติม น้ำออกระเทียมดองนะคะ สิบช้อนโต๊ะพอดีค่ะ แล้วก็พริก อันนี้คือที่บ้านแม่มี่ทานเผ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นแม่มี่ก็จะใส่พริกไปเลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นรสชาติที่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเป็นซอสเอ่อพริกล้วนๆนะคะ ซอสพริก แต่ถ้าหากว่าเราจะให้เด็กทานด้วยเนี่ยประมาณ เอ่อ เจ็ดแปดขวบก็คือพริกไม่ต้องใส่ หมายถึงว่าตัวซอสอย่างเดียว แล้วก็พริกที่เราเอ่อ ตำมาเนี่ยเราก็แยกผสมเอานะคะ นี่นะคะ ชิมรสอีกทีนึงค่ะ โอเค รสนี้ได้แล้วนะคะ จากนั้นแม่มี่จะใส่งาขาวคั่วนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ หนึ่งขีดค่ะ จะมีความเผ็ดนะคะ แล้วก็ความหวาน ความเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศ ความเผ็ดของทั้งพริกทั้งซอสพริกนะคะ มันจะ ต่างกันนะคะ แล้วก็ผสมปนเปกันไปอย่างนี้มันก็จะดูแบบ อบอกไม่ถูกค่ะ ซอสแบบสูตรนี้นะคะ แม่มี่ไม่เคยบอกใครเลยนะคะ มีคนมาถามตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าพอทำคลิป YouTube ปุ๊บ <laughs> เอามาเฉยเลยค่ะ เมื่อก่อนเขามาขอซื้อสูตรเราไม่ขายนะคะ เล่นตัวนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ แจกสูตรกันไปเลยค่ะ โอเค รสนี้ได้แล้วนะคะ ทำตามแม่มี่จะได้หมูน้ำปรุงซอสหมูกระทะแสนอร่อยค่ะ แน่นอนฟินๆนะคะ นี่ค่ะ มีความเผ็ดความเปรี้ยวความหวานนะคะ ครบรสพอดีค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าหากเราจะทานก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ อันนี้เราสามารถแบ่งเก็บไว้ได้ด้วยนะคะ ดูนะคะ ชามผสมของแม่มี่นะคะ ประมาณกิโลครึ่งค่ะ สูตรนี้ น้ำครึ่งแก้วก็พอนะคะ ที่เหลือตามสูตรได้เลยค่ะ ได้ ได้แบบโอเคเป๊ะเวอร์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกันแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มหมูกระทะของแม่มี่นะคะ สูตรนี้นะคะทำกินง่ายทำขายรวยค่ะ รสชาติรับประกันแน่นอนและก็เก็บได้นานด้วยนะคะ ไม่มีสารกันบูดไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นอย่างผงชูรสอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เก็บไว้ในอุณหภูมิของตู้เย็นนะคะ ยิ่งเก็บนานยิ่งอร่อยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รสชาติก็จะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ มีความเค็มตัดรสให้กลมกล่อมนิดหน่อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ